สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ในเช้าวันนี้ โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้เดินทางไปพบกับเออร์โดกันประธานาธิบดีของตุรกี ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในการพบปะพูดคุยกันในครั้งนี้ ทางตุรกีเองก็ได้มีการ ประกาศ อธิปไตยเหนือดินแดนของยูเครน ซึ่งก่อนหน้านี้ตุรกีก็ ย้ำเสมอครับ ว่า ยูเครน มีสิทธิและมีอธิปไตยเหนือดินแดนของยูเครน และตุรกีก็ไม่ยอมรับการยึดครองดินแดนของยูเครนโดยรัสเซีย เออร์โดกันได้กล่าวว่ายูเครนเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ของตุรกี และในขณะที่โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ได้พบกับเออร์โดกัน การประชุมระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียก็เกิดขึ้นที่ริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียครับ การประชุมเจรจาสันติภาพกรณีรัสเซีย ทำสงครามรุกรานยูเครนซึ่งมีสหรัฐอเมริกา เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยนั้น ในวันนี้ตัวแทนของทรัมป์ ก็ได้เดินทางไปยังริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย และในขณะเดียวกันก็มีตัวแทนจากรัสเซียครับ ตัวแทนจากรัสเซียก็มีเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซีย และยูริ อุชคอฟ ตัวแทนของวลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีของรัสเซีย ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาก็มี เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา มาโค รูบิโอ ไมค์ วอนซ์ ผู้อำนวยการ ฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐอเมริกา และผู้แทนพิเศษสำหรับตะวันออกกลาง สตีฟ วิตคอฟ และมีเจ้าชายมูฮัมเหม็ด ได้เข้าร่วมเจรจาระหว่างฝ่ายสหรัฐอเมริกาและรัสเซียในครั้งนี้ด้วยครับ การประชุมในครั้งนี้ไม่มียูเครนเข้าร่วมด้วย แหล่งข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานว่าเจ้าชายโมฮัมเหม็ด ต้องการที่จะให้เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครน เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วย แต่ว่าทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือรัสเซีย ต่างได้ ระงับยับยั้งไม่ให้ยูเครนเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ฝ่ายโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนหลังจากที่ได้รับทราบถึงเรื่องดังกล่าว ก็ได้แสดงความรู้สึกแปลกใจ และได้กล่าวว่าการเจรจาใดๆจะต้องไม่อยู่ข้างหลังยูเครน และจะต้องไม่อยู่ข้างหลัง อี ยู หรือสหภาพยุโรป นี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับยูเครน หลังจากที่การประชุมร่วมกันระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกาสิ้นสุดลงในริยาดในวันนี้ครับ สิ่งที่เซอร์เกย์ ลาฟรอฟได้สรุปจากการประชุมร่วมกันกับสหรัฐอเมริกาก็มีดังนี้ครับ ลาฟรอฟได้บอกว่าการสนทนาพูดคุยกันกับตัวแทนของสหรัฐมีประโยชน์มาก ทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายรัสเซียและสหรัฐอเมริกาก็เริ่มมีการรับฟังซึ่งกันและกัน และนอกจากนี้รัสเซียและสหรัฐก็ตกลงที่จะมีการรับรองการแต่งตั้งเอกอัครราชทูตในกรุงวอชิงตันและในมอสโก จะมีการดำเนินการให้เร็วที่สุด และสหรัฐจะประกาศว่าใครจะเป็นตัวแทนของสหรัฐในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการตั้งถิ่นฐานในยูเครน และฝ่ายรัสเซียก็จะดำเนินการเช่นเดียวกัน นอกจากนี้สหรัฐและรัสเซียก็มีความสนใจที่จะหันกลับมาหารือกันอีกครั้ง ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภูมิรัฐศาสตร์ และจะมีการขจัดอุปสรรคขัดขวาง ต่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ระหว่างสองประเทศ ทั้งสองฝ่ายจะมีความพยายามสร้างเงื่อนไขสำหรับการกลับมาร่วมมือกันอย่างเต็มที่ นอกจากนี้สหรัฐและรัสเซียได้มีการตกลงกันโดยพฤตินัย หมายถึงพฤตินัย ว่าจะแก้ไขปัญหาแบบที่เรียกว่าครั้งเดียวจบ เป็นการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของคณะผู้แทนทางการทูตจากทั้งสองประเทศ ส่วนทางด้านสหรัฐอเมริกา ได้กล่าวว่ารายงานเกี่ยวกับแผนสามประการสำหรับยูเครนนั้น เป็นของปลอมหมายถึงไม่ใช่เรื่องจริง และในการประชุมครั้งนี้รัสเซียก็ได้มีการอธิบายให้สหรัฐอเมริกาทราบว่าการที่ประเทศสมาชิกเนโตเข้ายึดครองยูเครนจะเป็นภัยคุกคามต่อมอสโกโดยตรง คือรัสเซียไม่ต้องการให้ ทหารประเทศสมาชิกเนโต ส่งกองกำลังส่งทหารเข้ามาประจำการในยูเครน ทางด้านสหรัฐอเมริกาเอง ก็ได้มีการเสนอให้ มีการยุติ ในการโจมตี สิ่งอำนวยความสะดวกด้านพลังงานทั้งในรัสเซียและในยูเครน ในช่วงที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครนนั้นกองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตี สถานีไฟฟ้าโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า และสถานีพลังงานอื่นๆของยูเครน หลังจากนั้นยูเครนก็ได้ปฏิบัติการใช้โดรนเข้าทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซียเช่นกัน ตามคำสรุปของลาฟลอฟได้บอกว่าสหรัฐอเมริกา ต้องการให้ยุติการโจมตีสถานีพลังงานของ ทั้งสองฝ่ายครับทั้งรัสเซียและยูเครน เซอร์เกย์ลาฟลอฟได้บอกกับสหรัฐอเมริกาว่าการที่จะมีกองกำลังของเนโตอยู่ในดินแดนของยูเครน เป็นสิ่งที่สหพันธรัฐรัสเซียยอมรับไม่ได้ ลาฟลอฟได้กล่าวอีกว่า รัสเซียเองก็ได้รับรู้ถึงความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ของสหรัฐอเมริกา ในการที่จะก้าวไปข้างหน้า และ มอสโกเองก็มีอารมณ์แบบเดียวกันคือ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่นเหมือนสหรัฐว่าอย่างนั้นนะครับ การที่เซอร์เกย์ลาฟลอฟได้บอกกับสหรัฐอเมริกาว่าการที่มีกองกำลังของเนโตอยู่ในยูเครนนั้นเป็นสิ่งที่ สหพันธรัฐรัสเซียรับไม่ได้ สิ่งนี้เอง ถ้ามองสะท้อนย้อนกลับไปยังรัสเซียว่าการที่ มีกองกำลังกองทัพทหารรัสเซียอยู่ในยูเครนประเทศสมาชิกเนโตรับได้หรือไม่ ยอมรับได้หรือไม่และที่สำคัญ ยูเครนยอมรับ กองกำลังทหารของรัสเซียที่อยู่ในยูเครนได้หรือไม่ นั่นก็เป็นการสรุป การพูดคุยกันระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียครับ สำหรับแอดมินคิดว่า ตัวแทนจากสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ที่ส่งตัวแทนไปพบรัสเซียในริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียเพื่อที่จะพูดคุยกัน และหาทางที่จะยุติสงครามนั้น จากการสนทนาในครั้งนี้ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีความคืบหน้าครับ แต่สิ่งที่มีความคืบหน้าจากคำบอกเล่าของเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหพันธรัฐรัสเซียนั่นก็คือความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ
Сегодня,
หลังจากสิ้นสุดการประชุมเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ
может быть,
ได้กล่าวว่า
какой-то мораторий на
รัสเซียไม่ได้โจมตี
объяснили, что
โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานสิ่งอำนวยความสะดวกด้านพลังงานของยูเครน
энергоснабжение.
แต่ที่รัสเซียได้ทำการโจมตีนั้นเป็นพื้นที่สนับสนุนทางด้านการทหารของยูเครน แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้ตอบสนองต่อคำกล่าวของลาฟรอฟว่าลาฟรอฟโกหก และในวันนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้ทำการยิงสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ชนิดซาเฮดของกองทัพรัสเซียร่วงจำนวน หนึ่งร้อยสาม ลำครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของยูเครนได้ตรวจสอบชิ้นส่วนของโดรน ก็พบว่ามันเป็นโดรนคามิกาเซ่ชนิดซาเฮดแต่ว่ากองทัพรัสเซียได้มีการผลิตมันขึ้นมาและตั้งชื่อใหม่ว่าเกลัน สำหรับวันนี้เจ้าหน้าที่ของยูเครนได้มีการพบว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนซาเฮดซึ่งเป็นโดรนคามิกาเซ่รุ่นเกลันสามครับ ซาเฮดสองสามแปด ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาที่มีประสิทธิภาพในการทำความเร็วที่ ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินไปได้ไกลถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเช้าวันนี้ครับ การสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ